ก็สี่ใบเนาะ
สี่ใบเอาห้าใบได้เถิด
เอ อ ห้าใบบ่
พุ่นใบเทิงพุ่น
ไหว เกิดเบาลีสิลุกเลยเด้
เอา
นะจังได้กะ
นบมือขอบมุกขอบใจทั้งเอ้ยจูดี้เพิ่นแน่
เพื่อจูลี่เด้อผู้เพิ่นจ้างจะพูดของน้ำหั่นละชื่อเพิ่นนะ
เออเพิ่นเห็นเจ้าซอยเวียกซอยงานเพิ่นก็โอ้ยดีมกดีใจได้เถิดเด้ย
แม่น
เห็นเจ้าเป็นคนขยัน
จะได้ตกใจว่าหมูสิรุดราคาลงอยู่นี่ เห็นบอกกูเมื่อยแล้วดีว่าแล้ว
ก็บ่ว่าแหล้วครับ
อันคนนะคันมียามาแล้วเนาะขนาดเข้ามานะคือกวาด
สิ สิอัน
อัน
สิ
อันไก่กิน
อยากให้พวกนี้แล้วสิว่าแหล้ว
เอ
นกกิน
เห็นบอก
อ
ไม้
ไม่เมื่อยมันให้เท่านี้นะ
เฮ้ยรุดอีกแล้ววะเอ
บ่เฮาก็เฮาก็เบิ่งหน้างานคือกันเนี่ยแต่มันยากมันง่ายเนาะ
อ แม่นไอ้เถิด
แล้วก็ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นก็เบิ่งคือกัน
แม่นไอ้เว้าอยู่เจ้าคนขยัน
ดีใจบ่เทิดได้รางวัลเพิ่มเนาะ
พอกขี่
นี่แหละการ
ได้เพิ่ม
บอกเอฟซีบ่ได้ดีนะผู้ใหญ่บ่ได้ยานโทษจะได้พ่ออะไรขี่นะจะได้
ทำดีเทิดเลย สิ่งที่ ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุปูสุคน สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิดสุปูสุคนเบิดสุหมองสุบอนพี่น้องมื้อนี้เบาลีก็มาสวยๆแหน่ประมาณ2โมงเลยพี่น้องเนาะ2โมงแล้ว
โอ้
มาเชิญป้าออดก็ได้ไอ้เทิดแล้วคือสิท่าที่คล้องพี่น้องเพราะว่าเราทำงานเรียบร้อยแล้วเฮายังบ่ได้มอบเงินให้เราหั่นนะพี่น้อง เงินก็
ข้าวผัดเผ็ดยัง
ตามตกลงกันไว้ล่ะพี่น้องเนาะตกลงกันไว้เท่าไหร่แสนห้าบ่พ่อแพทย์
แม่น
แมนต้องแสนห้าพี่น้องเนาะตกลงกันไว้แสนห้าตอนนี้นะเบ้าอีหลีสิขอรุดน้ำลาวเหลือแสนหนึ่งเนาะพ่อน้องแพทย์
แม่น
เราต้องรุดแล้วพี่น้องเนาะอ้ายน้องกันเราต้องรุดให้กันหั้นนะต้องรุดลงมาเหลือแสนหนึ่งพอดีเนาะละต้องไอ้เทิดเธอรับบ่เข้าใจได้เป็นหยังเขาจึงรุดนะฮะบาทนี้พี่น้อง มามาลงมาไอ้เทิดลงมาลงมา ต้องคือ
สบายดีสบายดีละสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคน
อ่า ไปดีไอ้เทิดไปดี
สวัสดี
ไปได้พักผ่อนปะมันเมื่อยเนาะย่อ
กลับมารอบสองพี่น้องเนาะกับเบาลิเพราะว่าเบาลิมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ค่อยก็เมื่อยกันแหละคันเฮ็ดแบบนั้นนะ
เอาเดี๋ยว
สวัสดีพ่อน้องแพทย์
สบายดี
ไปหาหมอหรือ
เอ้าสบายดีเถิด
จ้าสวัสดี
อ่า
สบาย สบายดี ลงมาพี่
พอจ้อยไปใส่แล้วคือนี่
เออแต่
พอจ้อยอยากคอกินเอ็มร้อยน้ำเจ้าวะคันได้เงิน
อืม
เจ้าให้เรากินอยู่บ่
เย็น
เออแต่
พอจ้อยนี่คอกินตัวทีบเนาะ
ว่า ขอกินมาพี่ว่าเธอรถใจดีนะ
ไม่ใช่ขากล้องจ้ะฮะ
ขอแค่รถได้เงิน แม่น้องแฝดเอาไปราคากล้องคอยนะ
อืมเกี่ยวข้าวบ่นี่กันนะ
เกี่ยวเข่าเนี่ยอยากไปตั้งกล้องอยากเกี่ยว ไปถ่ายคลิปไปน้ำย่าเพิ่นไปน้ำเพิ่นอยากดุถ่าย
ใช้คือว่ามีสองอัน
ไปไป ลักเอายา
ฮักแล้วตัวนั้นนะ
เออ
เพิ่นเอาไปละฮักแล้วได้
เออ
ไปกินกินมาม่านี่เจ้ากินบ่
บอกแม่น
โอ้ย
นี่ละพี่น้อง
อาดเด้อ
เอามานี่สิ
เรียบร้อยงานในเถิด
สิว่าแบบนี้ก็ไม่เทิด ตอนนี้นะทั้งพ่อน้องแพทย์กับเบารีปรึกษากันแล้วว่าสิลดเงินไอ้เทิดลง เนาะ
แม่นแม่นแสนห้า
แล้วเรือเท่าไหร่
และลดลง
ห้าสิบพันวะ
ห้าสิบพัน
อย่าอย่าพาใจห้อนได้ไอ้เทิด อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดินตกใจแล้วพี่น้องเนาะพ่อแพทย์นะอันนี้เป็นแผนพ่อน้องแพทย์ได้นี่ เอาจะไปอธิบายดูพ่อแพทย์อธิบายแล้วดู
อธิบายแบบไร
เอาเป็นอะไรฮะล่ะ
เอ
เข้าใจเข้าใจ
อ
ย้อนความรู้บ่หรืออะไร
ยอด ยอดคนลุมั่นขยันเด้พี่น้องเอ้ย
สบายดีสบายดี
อ่
อ๋อเธอ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมันนี่ก็มา
า เป็นได้เถิด
หาไอ้เถิด
สิปั่นเมียอยู่บ่สมมุติว่าได้แสได้แสนหนึ่งกับปั่นกันคนละห้าสิบปั่นอยู่บ่
เพื่อนางใบพี่น้องเลยเนาะนางใบ ไปไปเบิ่งไปชมเนาะกันบุกบ้านนางใบ
ฮะ บ่ปั่น
กันได้กว่าดิ
ถ้าได้กว่าได้จ้ะ
เมียบ่ให้เนาะเมียบ่ไปช่วย
เอ
อ้าวเมียผมไปช่วยเนาะ
อ จันว่าเมียเด้จะว่าปั่น
เอา
สบายดีนางใบ
กันพอเมียมีกำลังใจเด้มีแต่ว่าบ่เห็นเงินจักเทื่อนะ
ยังเหรอ ว้า
เมียเราไปเราไม่คือกันยังอยากได้เงินอยู่
ให้ละ เมียให้ละตาใช่ป่ะอ้าวไปเถอะ
ให้กำลังใจเมียเด้
เอาเลย
เออสมมุติว่าหลายกว่าเด้หลายพอประมาณเด้
เมียหลักเอาตลอด
สมมุติว่า เทื่อยาสูบเบิดบัดนี้ก็ใช้เมียไปซื้อยาสูบอันนี้เผื่อนั้นได้เทื่อเด้ยการที่เราผ่านเงินไว้กับเมียนี่
อืม อืมเลย
เคยผ่านอยู่บ่
อ่า
ผ่านอยู่
ขอน้องแพทย์ภาคหาได้แต่ให้เมีย
หาไว้ให้เมีย
อืม
ทำอะไรไปแล้ว
ถากไว้แล้วเบิดแล้ว เออ
เดี๋ยวมันน่ามันจะพาให้แม่มันจะมาให้มันพา
มามามาแล้วแล้วแล้วแต่ล้มกันเด้อเขาสิมอบเงินให้เนาะพอ
พอ
อ่าอ่าอ่า
แพทย์มอบให้เลยเดียวกันไปได้ได้
มอบรถเอา
เนี่ย
เนาะเนาะไง
โอ้ประตูเนาะ
ประตูให้กูเชียงเพลงไหมลมพัดแม่งแ
คิดไว้เนี่ย
เอาเบิ้งได้พ่อแพทย์
อง
อ้าว
เบิ้งได้ไหมพ่อแพทย์
เอาอารมณ์อยู่ที่
ฮะเอากล้องเห็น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 จัดแจว
เอาสบายดีขึ้นหนึ่ง
อันจะพามาเบิ่งลูก
ตามตกลงกันนะทำได้ไอ้เถิด
ฮะก็แล้วแต่แล้วเนาะ
อันพามาเบิ่งลูกมันมันจักทำงานไม่ที่อยู่ไทยอะไรกันไปนอนประมาณเมื่อคืนนี่
เอ อนี่ถือว่าเราก็เป็นคนที่ขยันและก็บ่ได้เกี่ยงงาน
บริการงาน
เนาะแล้วว่าแล้วแต่สิให้ได้เราอะ
บ่แฟน
ฮะ
เนาะ
พามาเบิ่งลูกมามันจักทำงานไม่ที่อยู่ไทยอะไร
จะบอกกันไปนั่นขอร้องแล้วเนาะ
อย่าพาเว้ากันจักตันหยาหักษาน้ำการซื้อมาให้
ใจเย็นๆใจเย็น
ก็คือแล้วตอนแรกบอกไอ้เถิดแล้วตอนแรกเนาะ
เจ้าสองคนหั่นล่ะ
อันพาเล็กน้อยเอาไปเลยเมื่อคืนเนี่ยปุ่ม
เบาริมมอบเงินเลยเป็นอะไร
มอบเลยก้อนโตบ่
ขายแล้วขายน้อยขายแล้ว
ธรรมดาเลย เงินก้อนโตก็ได้
เออเงินก้อนโต
อ่า
พวกนี้ป่ามัน
อืมอืม
แบ่งเมียอยู่บ่ไอ้เธอนี่
ให้เมียเด้อ
นี
ให้อยู่
เถิดเด้อ
่พี่น้อง
หลายๆใบก็ให้
เราให้
พอดีแบบว่า
เมียให้เมียนำ
อยู่
ทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นหรือว่าเอ้ย
พอเมียมีกำลังใจเด้
เอ้ยจูลี่ฮะล่ะ เพิ่นเบิ่งเห็นความขยันของไอ้เทิดแล้วก็เพิ่นก็มอบรางวัลให้เพิ่มเติมเนาะบ่แม่นดอกว่ารุดนะเว้าหยอกไอ้เทิด
โอ้
เราสิแบ่งเมียอยู่แบ่งเท่าไหร่นะให้เมียนะ
อันนี้ก็
แบ่งเท่าไหร่
เออ
เรื่องแบ่งเมียหรืออย่างไรก็แล้วแต่เราแบบว่าเพิ่นถ้าเพิ่นแฮงหักแพงกว่ากันเนาะแล้วเฮาก็บอกแล้วก็แล้วแต่เราว่ามีแนวจำเป็นแนวใช้แนวใดก็ให้เพิ่นปรึกษากันเท่าแล้ว
แม่น แม่น
อืมผัวเมียเนาะ
หาเงินมาได้ก็ใช้นำกันผัวเมีย
แม่น
อืม
เมียหาได้ก็ผัวใช้นำผัวหาได้ก็เมียใช้นำหั้นแหละเบิ่งกัน
ก้อนตัวได้นี่
เงินก้อนโต
เด้อเอาไอ้เทิดถือว่าเป็นค่าให้งานเจ้าเด้อนี่เด้อแล้วก็เป็นน้ำใจของเพิ่นน้ำอยู่นี่ให้งานแน่แล้วก็น้ำใจของเพิ่นแน่
เอ้า
อืม
เออ
รวมแล้วก็สี่ใบ
สี่ใบเอาห้าใบได้เถิด
เนาะ เอ อ ห้าใบบ่
พุ่นใบเทิงพุ่น
ห่วย เกิดเบาลีจิลุกเลยเด่น
ใจ
เอา
อ่ะ
ใจ
นบมือขอบมุกขอบใจทั้งเอ้ย
จะได้กะ
เด้อ
จูดี้เพิ่นแน่
เอื้อจูลี่เด้อผู้เพิ่นจ้างจะพูดของน้ำหั่นละชื่อเพิ่นนะ
เออเพิ่นเห็นเจ้าซอยเวียกซอยงานเพิ่นก็โอ้ยดีมกดีใจได้เถิดเอ้ย
แม่น
เห็นเจ้าเป็นคนขยัน
เห็นได้ตกใจว่าหมูสิรุดราคาลงอยู่นี่ เห็นบอกกูเมื่อยแล้วสิว่าแล้ว
เอาบ่ว่าแล้วเอาไป
อันคนนะคันมียามาแล้วเนาะขนาดเข้ามานะคือกวาด
สิ สิอัน
อัน
สิ
อันไก่กิน
อยากให้พวกนี้แล้วสิว่าแหล้ว
เอ
นกกิน
เห็นบอก
อ
นางให้
ไม่เมื่อยมันให้เท่านี้นะ
เฮ้ยรุดอีกแล้ววะเอ
บ่เฮาก็เฮาก็เบิ่งหน้างานคือกันเนี่ยแต่มันยากมันง่ายเนาะ
อ แม่นไอ้เถิด
แล้วก็ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นก็เบิ่งคือกัน
แม่นไอ้เว้าอยู่เจ้าคนขยัน
ดีใจบ่เทิดได้รางวัลเพิ่มเนาะ
จะพอขี่
นี่แหละการ
พวกเอ
ได้เพิ่ม
ทำดีไอ้เทิดเลย
ฟซีบ่ได้ดีนะผู้ใหญ่บ่ได้ยานโทษจะนอน
อืม
สิ่งที
พ่ออะไรขี่นะจะนอน
่ สิ่งที่อันบ่คาดคิดมันก็ดีต่อเฮาเฮา
ว่าพร้อม
แม่น
อยากช่วยเหลือคนเนาะคือว่านี่แหละบ่แม่นแต่เราไปอยู่ไดหิวนั่นลงกับเรา
แม่น แม่นปอกท่อนั่นแหละเอื้อยเพิ่นก็เห็นหิวปอกท่อลงซอยโอ้ยซอยกันดีมกดีใจเอื้อยเพิ่นว่า
เนาะ เพราะว่าเราก็ดูเด้ บ่ได้แม่นว่าสิเฮ็ดเท่านั้น
กาเถอะ
พอจ้อยสิได้กินน้ำร้อยน้ำลายจ้ะบ่
ได้กินเอ็มร้อยนั่นอยู่พ่อประเทศ
กินกิน
อ่า
เอ้ ย
พอยาวประเทศสิดัก
เอ้ ยหยอกว่าเถอะ
มันชื่อไม่ให้กินเลย
อ่าว่ายาวกัน
คันชื่อก็กินได้เลียแล้วข่อย
กินแล้วป่ะ
มันน้ำใจของเราเนาะ
มันใครใครหลดใจก็หลดผิดนะมันผิดอร่อยเลย
โอ
ว่
้
แล้วจะไป
า
ตาย
ย
ชื่อรีบอยเถิด
เลยเด้อ เอาไปลิ้นเลยเด้อ
เรียบร้อยคนละขวดนี่
อ่า
ว่
โอ้
พอแพทย์จะ
า
ยบ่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 เอานำเลาซะ
กินเนาะ
อ้าว
เฮ็ดเวียกเมื่อยๆแหละเอาเก็บไว้เลยเถอะเด้อเอา
เก็บไว้เชื่อ
แต่ข้อยว่าหยอก
มาเป็นหยังขอบใจขอบใจน้ำใจเอาเถิดขอบใจ
ขอบใจเอาเป็นเทื่อหน้าเทื่อในซะ
ชาบอลี่นี่ซื้อมาบอกอีทื่นมาแล้วบอลี่
เออ ขอบใจหลาย ๆ
เออมีแต่ว่าถ้าอยากให้เมียก็ให้เมียจักใบหนึ่งถ้าซั่นน่ะเด้อพอได้ว่า
อืม
อ่า พอได้ใช้เพิ่นไปซื้อยาชงยาสูบ
ให้เมีย ใบหนึ่งก็เป็นช่องใบปะนี่ใบหนึ่งก็อยู่เทิงหัว
อย่าสุว่าแบบนั้น
เออ
อืมว่าแบบไหน
พอเรามีกำลังใจผัวเมียกันหาบ่ท่วงบ่ทันก็เฮาก็ใช้นำเมีย
แม่นอ่ะ ถือว่าเขาได้ ทำภารกิจแล้วพี่น้องเลยเนาะในรอบนี้
อันบอกว่านั่นน่ะมาได้
แบบใดสบาย
เรามันมีเงินคือมันนั่นน่ะ
โอ้ยสบายอยู่ว่านะ
มันไปซื้อยามาหมด
ไอ
ไปบ่
้
แล้วมันขายให้เด็กน้อยเท่านี้นะคือหมูคือหมานี่
เราเราบ่ได้ปานนั่นดอกเนาะไอ้เถอะ เอ้ย
เราก็ได้กันเด้ไอ้ใบมื้อนั้นนะขายจิหลอกจิรอเด้มื้อนั้น
อันจากมือได้แล้วก็สิไปแดกใส่ไอ้คันกับผู้บ้านเหลืองน่ะ
เนาะ เอ้ยพี่น้องเลยเอ้าพอแพทย์จังนาทีแล้วนี่
อันนี้
เจ็ดนาที
อันนี้เอานี้
เจอเพื่อนที่เพื่อนที่จกนี่จนควันเนาะ
อันก็เมื่อยเบิ่งเลย
เอามีแต่ว่าใจเย็นๆ
อย่าดอก
ไป
ฮะเด้อ
ใจเย็นๆ
หาเมีย
ไอ้เธอเด้อ
นะเธอเด้ย
เราเว้าหยังก็ได้ตามภาษา
ลูกเมีย
อย่าง
เอ้า
เอาหูอยู่ดอกว่าแล้ว
แล้วฮะ
กบเด้ดิ
บอกเออ
คันข้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยคัน
กันข้ากูได้มา
ไหน
นี่ไง
นี่ก็แต่งนี่
เอามามาคอยเสียมือเฮ็ดยา
แมงจิรอบ่เนี่ย
เอาบ่
โอ้
กบ
ป้า
เขียดเนาะ
เป็นยาได้
เขียดกับแมงจิรอ
เอาบ่
บอกว่าข่อยยามอยากได้ก็หายากได้
เอ้าง่ายเลย
อันขาก
เอามาเลี้ยงไหมอาจารย์
ยามผลตกใหม่เด้อ
หาแม่นแม่นแท้ยามนะเพื่อหน้าแรกนี่โอ้ยจนได้เห็นประกาศซื้อเอา
เออยังอยู่ แคมของไม่ได้อึด
แล้วจะเอาไปยังล่ะ
เป็นฮักยาได้ช่วงมันอยากได้ช่วงช่วงต้องการหั้นนะ
ไปลอกหนังบอก
บอเพิ่น
ลอกหนังแล้วก็ตากไว้แล้วก็ปี้
เพิ่นเป็นฮักยา
เอายางมันได้
หืม
นี่พี่น้องไอ้สบาย
ยาง
มันมีพิษได้เถอะ
เอ้ยสูบยาอยู่เทิง
มันมีพิษได้อย่าง
เอ้ายางมันน่ะมันเป็นอะไร
เออไปคุดจิหล่อเมื่อวานนี่ได้ได้จักร้อยสบาย
ถ้า น้องเดือก็เป็นบางคนก็เขาไปปรุงเฮ็ดยาเนาะ
บ่ได้นะ
บ่ได้ซ้ำ
บางคนก็มีพิษ
ขายได้เท่าไหร่วานนี่
เอ้าเก็บบ่แพ้มันต้องขี้เก็บอ่ะ
สี่ห้าสิบพัน
เอา
อย่าง
เอาคือชิ
เก็บเอ้า
มันเนาะ
ว่าจิหล่อสองร้อยพุ่นนะ
อย่ากินมันน่ะมันกินไม่ได้
ฮะ
มันคือใส่ยางมันออกอะตีนคู่วัดขี้เข็บมา
เพิ่นท่านให้หมด
อืม
โอ้
เห็นแล้ว
เพิ่นให้ห้าสิบพันก่อนเด้เถิดเด้ข่อยถามเจ้าว่าบ่จักน้ำเมียว่าซั่นแต่ว่าได้ห้าสิบพันหนึงขายจิรอนะ
อืม
เพิ่นท่านให้เบิดเพราะว่าถามไอ้เถิดว่าเมียเราคุดจิรอได้เท่าใดเมื่อวานนี่เด้ไอ้เถิดว่ายังบ่จักน้ำเหล้าว่าซั่นนะ
อืม
เศร้า
ไปสิไปคุยจิรอไปที่นี่เนาะ
เออน้ำปลาซอนยังไม่ทันได้หายแล้วบางเงิน
โอ้เราคุดจิรอมาแล้วแล้วเราขายเพิ่นยังบ่ได้ให้เงิน
อันที่ว่ามาบอก
แม่น
แม่นบ่
มาให้เมื่อวานเนี่ยนะ
แม่นเพิ่นอันนั้นมีเงินน้อยเงินหยังเพิ่นก็มาให้อะนะ
แม่นบ่บ่จอย
แม่นเธอใจดีเด้แต่ว่าเฮาก็
ดีดีดีเข้าใจ
จะลองระบอยเถิด จะลองประกอบลองอยู่วัน
น้ำใจเราเฮาก็หยอกเราก่อน
เอ้ย นี่นั่นแหละ
เอาข้างอันจับข้างหนึ่งหาบ่เห็นเดี๋ยวนี้
ข้างหนึ่งอะ
หาเบิ่งได้เถอะได้มันเหี้ยแล้วมันเจ้าสิไปตัดได้ไดบัดนี่
ใช่ไหม
ก็จับไปนี่แหละจะจับไปนี่แหละ
ใช่ไหมดิ
อ๋อมัน
บนมีอะไรดอกแถวนี้ล่ะ
ผู้ใดเอาไป สบายบ่เอาไปนะ
ไปยัง
อันอันอันม่วงจับจักตัญญานะ
กูเร็ว
อ่าสบายก็บ่ฮู้เราบ่ได้เอาไอ้เธอเลย
เอาไปที่หู
เอาแล้วเบิ่ง
ไว้
เอา
แถวนี้ล่ะ
นี่แหละ
ผู้ถือนะผู้
เดี๋ยวมัน อยู่แถวนั้น
มันผู้มางแล้วนั่นมางแล้วนี่
อ้าวว่างเลย
แล้วไปทาไปทาหมู่
ปบหัวมึงฮะ
ว่านดนดมาถึกนดเสียเลยแบบไปไปโทษหมู่มางเป็นเจ้าของเห็นคือว่าช้างใหญ่
พูด
อันพวกผลิตยังมาทอมัน
เนี่ย พวกผลิตยังบ่ท้อว่าซั่น
บ่จะ
อัน
โอ้
ถ่ายรูปใครบ่
ย
คืนนึงละห้าสิบเทือก็มาง
บ่
อ่ะ
บ่เนี่ยอยากหัวเด้
นี่ล่ะพี่น้องเนาะได้มอบเงินให้แล้วล่ะ
มาอยู่ในเรือนยังมาพอมางเขามางอยู่
ได้ใบแล้วก็
อย่าพึ่ง
ห้องน้ำ
เรียกว่าหยัง
อ่ะคือคนไม่เคยพอนี่
เรางอนผัวเราอีกแล้วพอแพทย์
งอนผัว
ง่ายเลย
คนผลิตยังบ่ทราบไปเถิดสบายบ่นะมากอยู่หั่นว่าซั่น
เดี๋ยว เดี๋ยวผัวเราให้เงินเราก็ดีใจแล้ว
เออเนาะไอ้เถิด
อืม
ให้แล้วด้วยไอ้เถิดจักใบฮะแต่ว่าดีใจไปจักฮะเออตัว
ให้หัวมันหนาว
เสียยังเงิน
ว้าย
ใครมาเป็น เงินน่ะมันหาย
ให้มันหายอยู่นั่นแหละ
เงินน่ะมันหาได้น้ำใจคนน่ะหายาก
โอ
เอ้อ
เงินหาได้น้ำใจหายาก
แม่นแล้ว
ตักว่าวได้พี่น้องเอ้ย
อืมยากขนาดเลยจากเมียเนี่ย
อ๋
เออหาเงินเราได้ได้มือละห้าสิบมือแสนเดี๋ยวนี้
หาเงินได้ แม่น
น้ำใจเมียนี่ยากขนาดไหนที่มี
แต่ว่าต่างคนต่างหาเงินพี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้ยไปซื้ออ่าพริกซื้อเกลือปลาแดกแป้งนัวเฮานี่แหล้วหาไว้
อันที่ไปแรกไปหน่อยยังอัดคลิปแล้วก็เอาลงเฟซเราจะเลยก็ไปซื้ออะไรมาน่ะไปซื้ออะไรค่ายให้เด็กน้อยพวกนี้
ซื้อของอยู่ของกิน
โอ้
เด็กน้อยบ้านนั่นน่ะบ้านนาเทิงนะแต่ละคนแล้วก็จับไปนั่นลูกคนบ้านนาเทิงนะอันจะไปซื้อแล้วเงินคุณน้ำสร้างมันนั่นค่อยคูดซอยนั่นจะกีบแล้วมันหายไปนะ
ย เออ
คอยให้เจ้าหันเด
เราไปผู้ช่วยบ่อยเถิดมื้อ้น่ะ
อืม
ผู้ช่วยอยู่บ่
ช่วยฮะโอ้ย
อืม
อันไปสิบ่เห็น
อันช่วยเงิน
บ้านเรื่องก็อยู่หัน
สิบกว่าส่วนนี่แหละ
เขาก็เห็น
อืม
ซอยชิบกว่าชวน
ตักงีบก็บ่ได้ให้
ชิบกว่าชวนได้แสนหนึ่งก็ดีเลยคอยให้แสนหนึ่ง
แต่ใช้แล้วแค่หนึ่ง
เออ
คอยให้เจ้าแสนหนึ่งเด้เงินพิเศษค่ะจะดูมือ
บ่ดีให้แสนหนึงบ่มื้อน่ะ
เออมือนั่นน่ะ
เขาให้
อันจะเอาให้
เนาะพ่อแพทย์
เขาให้อีกร้อยหนึ่ง
ตั้งห้า
อ่านไอ้เทิดให้ร้อยหนึ่ง
อืมไอ้เธอให้ร้อยบาท
โอ้นี
เออใบไปเออใบไปใช่ไปได้เถอะนะซื้อน้ำส้มน้ำหวานกินบ่ได้จังได้ถามดู
่ เราไปซื้อของใช้ส่วนตัวแล้ว
นี่ได้เงินใบลอยเนี่ยร้อยหนึ่งมูลมันเอาให้นะยังอยู่นี่
เออเราทันได้ซื้อ เรายังเก็บรักษาไว้อยู่ไว้ใช้ยามจำเป็นสบายแล้วก็ได้พี่น้องเอ้ยเอ้ยเนาะยามจำเป็นเราก็เอาไปซื้อนะ
จากมือได้แล้วก็สิขึ้นประกาศอยู่นี่อีกแล้วอยู่หน้าเทิงอีกแล้ว
ประกาศเรื่องไหนน่ะ
ประกาศ
ประกาศเรื่องมาแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวว่ามันมาเศร้าเฮ็ดก็คือนี่ไปคือมานี่
เขาคนบ่ทั่วบ่
อันไปไปไปเล่นกับเด็กหน่อยเขานะคือวัยรุ่นนี่คืนนี้ก็มันคืนตอนแจ้ง
อ้าวบอกว่าเรื่องนั้นบอกว่าเรื่องนั้น
นอน เมื่อนอนห้าโมงเช้า
เว้าอันทั่วทีบอะไรมันอยู่ใส่มันก็อยู่บ่ได้ได้เฮาเว้าทั่วทีบ
จะเป็นไงสิอยู่บ่ได้ก็แน่ว่าอะไรอี
เนาะ ก็ย้อนไปนี่แล้วพอแพทย์เอ้ยอยู่พุ่นก็ได้
อืม
แม่นแม่นนะ
เจ้าจะไปจี้กล้องใช้ลาย <laughs> เว้าแบบว่าบ่มีมูลความจริงมันบ่คักได้น้อยเถิด
อันที่เจ้าน่ะเข้าข้างตัวนั้นแหละ อันพวกเข้าข้างกันเข้าข้างตัวนั้นแหละ
ก้อยเข้าข้างเจ้าอะไรเอ้ยใบเอ้ยก้อยบ่ได้เคยอั่นเข้าข้างไอ้เถิดดอก
แต่ก็คืนนี่ก็ค่อยนำหานี่ว่าค่อยเป็นบาสูมาความจริงนะเขานั่นเลาะคายมาคือกูพกเงินนะเขา
นี่แหละพี่น้องเนาะ
กูเป็นบาละค่อย
อ๋อพี่เด้ออ่ะพี่น้อง
เดี๋ยวต้องการเล่า
เบาลีซีได้
เลยเดี๋ยวพี่
นี่ล่ะพี่น้องเนาะเบาลีจ่ายเงินให้เธอแล้วสี่แสนเด้อพี่น้องเนาะตามเอื้อยจุลี่เพิ่นบอก
วางแผนกัน
แล้วก็แล้วแต่เพิ่นสิปันกันหรือบ่ปันกันก็แล้วแต่เพิ่นได้พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาบอกว่าเพิ่นให้ปันกันเด้อก็แล้วแต่เพิ่น
เอาเจ้า เมียก็
เพราะว่าเงินนี่ไอ้เทิดเฮ็ดงานผู้เดียวแล้วเฮาก็ต้องให้เราผู้เดียวแล้วก็ให้เอาปันกัน
พากัน อันนี้แนวแซ่บๆแนวนัวๆ
เพราะว่าในฐานะ
มีเหือมีแห้งเขาหาเงิน
มันเป็นในฐานะนายจ้างได้พี่น้องเอ้ยถ้าเว้า
ได้
อันมันเคยเห็นนะคุณเคยซื้อกิน
ความ ความจริงตาม บทบัญญัติแล้วหั้นนะเว้ามันเป็นเฮาเป็นฐานะนายจ้างแล้วเฮาต้องให้ผู้เฮ็ดงานหั้นเฮาบ่มีสิทธิ์สิเอาเงินน่ะไปให้เมียเราก่อนแล้วจั่งมาให้เรามันบ่ถูกเด้เฮ็ดแบบนั้น
กูว่าโตนะกัน กันว่าแบบนี้นะก็บ่มีคนอตัวลายแล้วนะมันทุบมาแล้วนะลาย
เนาะ อันนี้ก็ได้ ถึงว่าเราสิทะเลาะกันจังไดก็เราก็แพงกันกว่าเฮาอัน
อันว่าเฮ้อไหลซาไปว่าหมู
ย่างโย่ๆอีกว่าท่านสาพี่น้องต้องเข้าใจตัวนี้
เว้า ต่อกันอยู่แต่ว่าหักแพงกันพี่น้อง
เนาะ คนเฮานะ
เพิ่นสองคนกัน
เอามีแต่ว่าจังไดก็บอลี่ก็ขอบคุณขอบคุณทั้งเอื้อยจุลี่อีกครั้งหนึ่งเด้อที่ให้งานให้การบอลี่ได้ภารกิจเนาะพี่น้องเนาะจ้างไอ้เถิดนี่เฮ็ดเวียกให้เราก็ดุมันอหลีอยู่เราก็บ่ได้แม่นว่าสิขี้ก้านขี้เกียจอีกไอ้เถิดก็ได้
เฮ็ดไกลเฮ็ดไปเฮ็ดเองก็คือให้เมีย นั่นบ่ให้เมียไป
เนาะ ก็ดีใจน้ำอันนี้ก็ได้
บ่นี่บ่
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะบอลี่สิได้ขอตัวก่อนมานี่
จะจับได้นะครั้งนั้นเราที่ผ่านมาน่ะ
เนาะ จังใดก็ได้
จับอะไรวะ
แล้วเจ้าก็อยากไปอยู่เนาะเจ้าของนายน้อย
จังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามคือเก่าพี่น้อง
เนาะ
สบายดี
ตัวเมียบอก